โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ได้มาซุ่มหนูอีกครับ หลังจากผ่านไป2 คืนที่ผมมานั่งกินมากครับท่านผู้ชม มาดู ผมจะอยู่ดึกๆครับวันนี้ยังไงผมก็ไม่ยอมหรอก นู่นนะกินเกือบหมด ผมเทไว้อีกรอบสองเกือบหมดแล้วนะนี่เหลือแค่นี้เองอะท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยววันนี้ผมจะนั่งดึกๆ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับ โอเค หลังจากเลิกงานมาผมก็เข้าป่ามาหาหนูเลยครับท่านผู้ชม อยู่นิ่งไม่เป็นครับ คันไม้คันมือยังไงไม่รู้ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้โน้มกอหญ้านี่ออกก่อน เดี๋ยวมองไม่เห็นเป้าครับ ยังไงก็ขอให้มันหมานแล้วกันนะเผื่อได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้าง นี่มาไม่ได้อะไรสักอย่าง โอเค วันนี้ผมจะใช้ปืนยิงปลาตัวนี้ยิง ใส่ลูกดอกติดแสงเลเซอร์เลย นี่ท่านผู้ชม เอาเน้นๆไปเลย เนี่ยโอเคท่านผู้ชม ผมจะได้ปิดคลิปแล้วนะ เดี๋ยวรอติดตามผลงานกันเลยนะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ Let's go โอเคครับ สวัสดีครับ